ไม่เศร้าค่ะ ว่าแบบกลับไม่ไหว เรามีสอง choice ค่ะว่าแบบ เราจะเลือกอะไรเพื่อความสุขของตัวเอง
เขาแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่มีตังค์ล่ะ ไม่มีตังค์คืออะไรอะ
ไม่มีตังค์แบบกลับบ้านไม่ได้หรอคะ คือยังไงหรอ ก็เรามันก็เป็น choice ไงก็แปลว่า เราอยู่ห้องแล้วมัน สบายกว่า ถ้ากลับบ้านแล้วมันลำบากก็ไม่กลับ แล้วค่อยกลับปีใหม่วันหยุดทีเดียวนะคะ อ๋อไม่มีตังค์กลับบ่อย
อ๋อ
ไม่มีตังค์กลับบ่อยก็
ก็ต้องอดทนนะครับโทรหาบ่อยๆ FaceTime บ่อยๆ
เราก็ล
วิดีโอคอลหาครอบครัวบ่อย
องคิดดูเอาว่า เดี๋ยวก็ได้กลับแล้ว
ๆได้ไหม
เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วแบบเนี้ยค่ะแบบว่าปีหนึ่งแป๊บเดียวเอง
ได้ไหม
เดี๋ยวเรียนจบ1 ปีก็ได้กลับแล้วอะไรเงี้ยแบบ5
คอ
เดือนพัก ปิดเทอมครึ่งเทอมก็ได้กลับแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ตอนเด็กๆหนูต้องทิ้งที่บ้านมาถ่ายหนังใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกว่า3 เดือนจะได้กลับบ้าน หนูก็คิดแค่ว่าเดี๋ยว3 เดือนก็ได้กลับบ้านแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
มีขนมไหม ไปกินขนมไหม
แป๊บนึงเนาะ นี่เขาบอกเวลาผู้หญิงมีรอบเดือนแปรปรวนน่าสงสารมากนะ
แล้ว
ใช่ค่ะ1 ปีผ่านไปไวมากเลยนะคะ นี่1 ปีผ่านไปแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> กับชีวิต
มีสิ
พี่ก็นั่งเศร้าๆเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวพี่จะเป็นกำลังใจให้น้องว่างๆก็มา
โควิดแหละ
นั่งคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวจะนั่งคุยเล่นเป็นเพื่อน
ใช่เพราะพี่ฤทธิ์อยากกินขนม
ไปกินขนมดีกว่า
เดี๋ยวเราเดี๋ยวยูถือก็ได้
อุ้ยเข้ามาไม่ใช่ใช้แมสนี้เนี่ย ถ้ามีอีกแมสเดียว สวัสดีครับผม Richy ไปกินขนมกันไปค่ะ ใช่ค่ะเป็นแฝดค่ะ นี่คือแฝดน้อง นี่คือแฝดพี่ แฝดน้อง อันนี้แฝดพี่ นี่แฝดน้อง แฝดน้องหน้าใหญ่ไหม เอาหน้ามาสิ แฝดน้องหน้าใหญ่ แฝดน้องทำหน้าเห็นไหมแฝดน้องหน้าใหญ่ <laughs>
ตอนเด็กกว่า Richy เด็กกว่าปีเดียวเองครับเขาบอกแฟนกันแน่ เราเป็นแฟนกัน
แฟนกันแน่ แล้วถ้าไม่ได้เป็นล่ะ
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
แล้วถ้าไม่ได้เป็นล่ะ
นั่นนี่ใช่หรือเปล่า
แฟนกันแน่เหรอ
เอ้ยใช่หรือเปล่า
แล้วถ้าไม่ได้เป็นล่ะ
เออชัวร์เปล่า
<laughs> แนะนำสำหรับคนเครียดเหรอคะ หนูคิดว่าถ้าเครียดแบบหนักมากๆถึงขั้นแบบเป็นซึมเศร้าควรไปหาหมอค่ะ ยังไงก็ควรรักษาด้วยวิธีการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าแค่ท้อแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือน ออกไปทำอะไรใหม่ๆ หรือไม่ก็ นอนหลับกินข้าวเช้ามาก็ลืมแล้วค่ะ ถ้าบอกให้อ้าปากแข่งกันใครปากกว้างกว่ากัน หนึ่งสองสาม <laughs>
มา
อะไรกันเนี่ย อ่ะ
ยูถือสิเดี๋ยวเขา
ให้ทายว่าหนูจะกินขนมอะไร
กินขนมอะไร
ที่ร้านนี้ไหม
เออ ยูชอบใช่ไหม
อืม มันดู healthy ดีอ่ะ ยูกินได้ด้วย
โอ้
ยูเลี้ยงได้ไหม
ได้ ถือ เอาไหนยูสั่ง
อีให้พี่ก๊อตเลี้ยง
ยูสั่งเลย
อ่ะถือก่อนคุยไปก่อน
ไงครับ <coughs> เพียงขนมข้าวเกรียบพระบิดาพักก่อน พักพระบิดาก่อน น้องกำลังเลือกขนมอยู่นะครับ
อ๋อเมื่อกี้นั่งอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้นั่งรอยกางเกงสูง
ไม่อยู่จะกินอะไร
เขาไม่ที่นั่งให้ไหมอ่ะ
มีแต่
ไปนั่งไหม
เอออยู่สั่งก่อน เดี๋ยวต้องจ่ายตังค์ก่อนไง อยู่นี่
เอาอันนี้ค่ะ
ตอนนี้ทาโร่บอลหมดนะคะ เปลี่ยนเป็นมินิทาโร่บอลได้ไหมคะ
อันไหนคือลูกบอล
ทาโร่บอลตัวเนี้ยค่ะจะมีเป็นไซส์
จะเป็นอันเล็กแทน อ่ะ
อันไหน
คุยก่อน
ค่ะอันไหนคือลูกบอล อีมา
ฟังที่ไหน
พี่ก๊อตเลี้ยงค่ะ อืม เดี๋ยวพอกินเสร็จจะอ้าว คืออะไรเหรอคะกินเสร็จจะอ้าว อุ้ยตรงนี้ดีอ่ะ
ไพรเวท
ดีเนาะ
ตั้งอยู่ อย่าให้ตกน้ำนะ
วิธีการทำให้เราได้มือถือใหม่ก็คือ
อย่าทำให้ตกน้ำ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้วค่ะ เขาบอกอย่าดุพี่ก๊อตนะ ฝั่งนี้ก็จะมืดๆหน่อยเพราะฝั่งนี้ก็จะสว่าง
ฝั่งนู้นเถอะมันจะต้องเอียงไง อืม
ทำไมเห็นไหมคะพี่ก๊อตดุอ่ะ
ไม่ตกน้ำปะเนี่ย
ไม่โต เฮ้ยเขาอยากว่ายน้ำ
ไปสิ อืม
ปิ๊กเจียงใหม่มาได้ปิ๊กเลยเจ้าเดี๋ยวสักสิ้นเดือนกะว่าจะปิ๊กเจ้า พี่ก๊อตไม่เห็นอีกแล้วค่ะที่พี่พิมพ์พี่ก๊อตไม่เห็นอีกแล้ว
อะไรเหรอ
คุยกับเขาหน่อย
อ๋อสวัสดีครับ น้องเกดบอกว่าเดี๋ยวซื้อมากะลองมาฝากพี่ฤทธิ์
โอ้น้องเก
น้องอยู่สนามบินปารีส
โอ้ยน้องเก
แล้วก็เลยถามว่ามีอะไรบ้าง
น้องเก อยู่ปารีสเหรอ
น้องเครื่องน้องตั๋วมีปัญหา
น้องเกดอยากได้หอไอเฟล
เลยกลับมาดีเลย
บอกน้องเกดอยากได้หอไอเฟล อะไรพิมพ์นรกพิมพ์นรก Richy ดื้อมากเวลาอยู่กับก่อน <laughs> แปลว่าควรอยู่หรือไม่ควรอยู่อีกต่อไปคะ จีบผู้ชายได้ไหมหรอลองดูค่ะลองดู <laughs> หนูเป็นนักแบดนะ พี่กรณ์ไม่ห่วงค่ะพี่กรณ์ชอบบอกว่าไม่มีใครชอบหนูหรอก
อุ้ย
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะเดี๋ยวจะโดนโป้ง หนูอยากให้เรามีวันไปเที่ยวเล่นกัน
อ่ะ
อุ้ยทำไมใหญ่ขนาดเนี้ย
นั่นดิสงสัยอยู่เหมือนกัน
ตอนนั้นเราได้จิ๋วเดียวเองไม่ใช่เหรอ
ใช่
ทุกคนค่ะมันบิ๊กมากค่ะดูสิคะ มันใหญ่มาก พี่บีเขาใหญ่มาก ทำไมเขาให้เราเยอะขนาดนี้ใส่น้ำไหม ใส่ไหม
ใส่เลย
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าคืออะไรมีใครทายถูกหรือเปล่า
อุ้ยเนี่ย
ยูอยากได้รองเท้าแตะสีขาว นี่ค่ะทุกคน บัวลอยไหมคะ มันเรียกว่าทาอะไรนะ
ทาโก้
ทาโก้บอล เต้าถึง <laughs> คิดว่าคล้ายๆค่ะ แต่ว่าเขาจะมี เนี่ยค่ะน้ำแข็งเหมือนเป็นบิงซูด้านใต้ เป็น healthy แล้วหวยต้อง ป้อนพี่ก๊อตหน่อยค่ะ พี่ก๊อต
ครับ หมวกไปไหนนี่เลย ตายเลย อันนี้มันไม่มีนี่นี่
ลองมาช้อนจับ
พี่ป้อนหน่อยสิ คุยกับน้องอยู่
ชามละกี่บาท139ค่ะ ป้อนพี่ก่อน
16,000เย็นอ่ะ
อะไร16,000
มันเย็นมันเย็น
อ๋อ เอาผัดข้างบนไหม ไม่ต้องกินละ รองเท้าแตะเหรอเบียร์ซื้อให้เขาเหรอ
ใช่ ถูกกว่าที่ออีกอ่ะ
มันถูกกว่าอยู่แล้ว
นี่สนามบินนะ
ดูเอาของถูกนะ
อืม แต่เมืองไทยไทยไม่ถูกแพงกว่าเหรอ
ถูกกว่า
แพง
ถูกกว่าไม่ใช่เหรอ
แพง
เนี่ยเขาบอกว่าเราได้กินขนมแล้วอารมณ์ดีละ
ใช่
<laughs> ไม่หวานค่ะ เขาเป็น healthy แล้วก็ทำจากมันม่วง มันสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้อะไรไม่รู้เบเบ้
ชื่อมัน
เขาเป็นสติกเกอร์ด้วยนะ
ติดไว้ตรงนี้
เหรอ เก็บไหม
ฮะ
เก็บไหม
เก็บไว้ก็ได้เขาบอกว่าก๊อตยังเสียงแหบ ใช่ยังเสียงแหบอยู่ครับ เอา1 ล้านไลค์อีกไหมคะ ก็ถ้าให้ก็เอาครับ <coughs>
อยากให้ทุกคนมาเล่นด้วย ไข้ขึ้นนะคะ กินของเย็นเห็นไหม ห้ามกินแล้วนะ ก็จะดีค่ะ ก็ยังไม่หายค่ะ พี่ก็หล่อเหมือนเกาหลีเลยค่ะ ไม่ชื่ออร่อยแหละไม่อยากแบ่งแหละ <laughs> แบ่งได้ค่ะทุกคนมันเยอะ สวัสดีค่ะพี่กอย่า น้องก๊อตยังไม่หายค่ะ แต่มันใหญ่มากเลยเนาะเบบีเขาไม่ควรกินคนเดียวหมดอ่ะ
โอ้22,000
ที่ไทยใช่ไหม
25,000 ไป 25,000เนี่ยเมื่อกี้คุณเดียวกับ25,000
อยากได้ซื้อมาได้
ก็ค่าต่างไม่เยอะว่ะ
เยอะเนาะ1.7ใช่ไหม
16,000
เยอะ หลายหมื่นอยู่นั้นอ่ะเอ้ยไม่ใช่หลายพันเนาะ6,000นะเบฟ ทุกคนคะ หนูตบยุงได้ค่ะ เหมือนคนติงซองเลยอ่ะ คุยกับคนอื่น แบบยูไม่สนใจ
เขาไม่คุยกับน้องอยู่
แต่ถ้าเราไม่ลองเราจะรู้ได้ไงว่ามันพอดีเท้าเราไหมอะ
ก็บอกไซส์ไป
แบบ ไซส์มันไม่ค่อยเสถียร
ดูสนามบินเนี่ย มีหมดเลยอ่ะ
อยากไปบ้างเนาะ
มีทุกแบรนด์เลยอ่ะ
เราได้แต่หาเงินให้คนอื่นไปเราไม่มีโอกาสได้ไปเลย
ใช่ใช่พูดแล้วเศร้าคนอื่นรวยเราไม่รวยสักที
ใช่ค่ะเลยที่ตบยุงเก่งใครคิดจะจีบพี่ก๊อตระวังไว้นะคะ เขาเห็นด้วย
อะไรเหรอ
เขาเห็นว่าเราเอาสติกเกอร์แปะยุง
จริงเหรอ เขาถามว่ารู้จัก
รู้จักมินพิชายามิน ที่
มีนเหรอ
คิดว่ารู้จักนะคะแบบเคยเห็นในทีวีอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า ไม่เคยรู้จักแบบตัวจริงอะค่ะ
ดูแลเอาอะไรดีสรุปให้น้องก่อน บอกเข้าไปทางบ้าน
ไม่ต้องซื้ออะไรให้เขานะเราเล่น
เราเล่นด้วย
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อ
ให้ไม่เช็คราคา
ให้ดูชื่อ ออร์เน่ดิคาบาเลค่ะ อร่อยที่สุดเลยค่ะ
เรียบเขากลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอ ระวัง ระวังระวัง เก้าอี้มันปิ้น Richy มีชื่อราหูไหมเออเหมือนคุณยายเคยตั้งให้อยู่นะคะ หนูชื่อ เหมือนพี่อิวชื่อนาเตเนส่วนหนูชื่อนาจื้อมาค่ะ ของยูใช่ไหม
อืมให้น้องดูไม่มีหรอกแต่ว่าดูเผื่อมี
มันเป็นเพจอะ แบบว่าหาอันที่มันมีตามาดิตาใช้คำว่าตาที่มีโลโก้อะ ไม่แน่ใจเลยค่ะว่าแปลว่าอะไร อะไรนะคะ เขาบอกว่าคู่เวรมาแล้ว
เอาเหรอ
สวัสดีพี่วายุก่อนสิคะทุกคน
เดี๋ยวไปนั่งดู เดี๋ยวเปิดดูออนไลน์
คนนั้นหวานส่วนหนูชื่อขมค่ะ
อะไรเหรอ
เบา ใช่ค่ะ ชื่อเล่นชื่อขม ชื่อจริงชื่อหอยขมค่ะ
คืออย่าง
อยากเล่นคู่เวรด้วยไง แบ่งพี่กรณ์ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพี่กรณ์ไม่สบาย
ฮะ
เขาบอกให้เราแบ่งแบบนี้ด้วย
อ๋อกินไม่ได้ครับเจ็บคอนิดนึง <coughs> ดูเสียง
ชอบไปเที่ยวทะเลที่ไหนไหม
โอ้
อยากไปเที่ยวทะเลที่ต่างประเทศดูค่ะ ประเทศไทยก็ไปมา แล้วทั้งหมด1จังหวัดไม่ใช่ค่ะ
อยากได้ร้านไลท์อ่ะ <laughs> ได้ปะ
ทานยาแล้วค่ะ วันนี้ทานยาไป3มื้อแล้วค่ะ
อะไรอ่ะ
เปล่า พี่ก๊อตไม่เห็นหรอกนะคะ พี่พิมพ์มาหลายรอบแล้วนะคะ พี่ก๊อตไม่เห็นหรอกนะคะ
เขาบอกว่า ซีรีส์ที่ก๊อตถ่ายชื่ออะไรฝนฝนใช่ไหมคะ
อะไรฝนฝนเนาะ
Rainbow ครับ Rainbow Finding the Rainbow ไม่ใช่
อ๋อเรนโบว์
Finding the Rain
ส่วนหนูเล่นซีรีส์เรื่อง Raining in My Heart ครับ
คืออะไรเหรอ
ชื่อเพลง
พยาบาลชื่อ Richy ดูแลดีไหมคะ ดูแลดีไหม ดูแลดีมากครับหายเลย อืม ไปเลยน้องไปละ น้องเขินไปละ หนูกลับมาก่อน
ก็โชว์ซิกแพคหน่อย
ไม่มีให้โชว์แล้วสิ
<laughs> ทุกคนหนูมีอะไรจะบอก หนูมีรูปซิกแพคด้วยค่ะ แต่ว่าแม่กับก๊อตบอกว่าลงไม่ได้เพราะว่า มันเซ็กซี่
ฮะ
เขาบอกว่ามันโป๊ะ
ได้มันโป๊
ไม่มีกล้ามค่ะไปเลยในนอก
ใช่
ใครขี้หึงกว่ากัน
เดี๋ยวขอดูแท็กละครหน่อยซิวันนี้วายุออกกี่ซีน ยังวายุยังไม่มา
เขาบอกว่าเจอน้องเกดเมื่อไหร่ให้มาไลฟ์ด้วยกัน
ได้เดี๋ยวชวนน้องเกดมาไลฟ์ น้องคงงงว่าเอ้า มีอาชีพใหม่กันแล้วเหรอ ไหนไม่เห็นมีวายุเลยอ่ะ
แต่อายุยังไม่มาค่ะอย่าเพิ่งไปค่ะ พี่ดูอายุในทีวีสิคะ แล้วพี่ก็มาเล่าให้หนูฟังในนี้
เราจะดูสดนี่เราดูสดอยู่
เขาไม่อยากกินคนเดียวหมดอะ แต่ว่ายูก็กินไม่ได้เราจะทำไงกันดี เห็นที่เราถามใช่ปะก่อนไม่เห็นหรอไม่เห็นค่ะพี่ถามว่าอะไรนะคะลองพิมพ์มาอีกทีสิคะ ไม่ให้คุยละ
อะไร ทำไม คุยกับน้องอยู่ น้องบอกไม่มีอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอคอยอยู่
สร้อย
เขาจะหยิบออกมากินไกลๆอยู่คุยไปก่อน
บอกลิชชี่สู้ๆ ทำไมอ่ะเขาว่าอยู่เหรอ ไหนอ่ะเราดูอยู่
ยังไม่หมดเลยค่ะทุกคนหนูอยากให้เห็นว่ามันใหญ่แค่ไหน
อะไรอ่ะ
ถ้วยขนม คือมันใหญ่แล้วก็เยอะมากเลยนะคะ พี่วายุกำลังวุ่นกับการปั่นแท็กอยู่ค่ะ
ให้มันนั่งดูเฉยๆว่าถึงไหนแล้วไง
งอนเปล่าคะงอนเรื่องอะไรคะ <laughs> เขาบอกอะไรที่เก่งมากลูกกินให้หมด หนูอยากเป็นคนเก่ง เพราะฉะนั้นหนูจะกินให้หมด
อยู่ดีวายุก็มาเป็นดาราแล้ว
น้ำแข็งหมดแล้วอะขอน้ำแข็งเขาเพิ่มได้ไหม ไม่น่าได้เนาะ แต่น้ำแข็งหมดแล้วอะ ใช่ค่ะทุกคนถ้วยใหญ่มากใหญ่จนช็อกอะค่ะ ปกติสั่งกลับบ้านได้อันเล็กๆนิดเดียว
เดี๋ยวนี้ Richy พูดเก่งนะครับทุกคน
เพราะหนูเหงาหนูเหงาทุกคนเห็นไหมคะว่าเวลาอยู่กับก๊อตอะหนูก็ต้องอยู่คนเดียวแล้วทีเนี้ยหนูก็ต้องนั่งพูดพูดพูดกับตัวเอง
สามารถ เดี๋ยววันนี้เราให้อยู่พูดไง คุณชอบพูดนี่เหมือนเจอแอปที่เป็นแบบเกิดมาเพื่อ Richy แล้วนะครับตอนนี้ก็คือ TikTok นั่นเอง
ใช่เพราะว่ารู้อะไรรู้ไหมคะเมื่อก่อนสมมติว่าเวลาอยู่กับแม่หรือคนอื่นใช่ไหมคะหนูก็จะมีเพื่อนคุยด้วยนี่แต่อยู่กับก๊อตอะค่ะหนูก็พูดคนเดียวพูดคนเดียวพูดคนเดียวตลอดตลอด
มีแล้วฝึกไว้ฝึกไว้ พูดเก่งพูดเก่ง
เขาดูไกลๆอยู่
ทำไมอ่ะ
เขาอยากได้อ่าน
ไม่เป็นไรนี่เขาเห็นอยู่
หัวเขาบัง
ฮะ
หัวเขาบัง
อ๋อไม่ใช่พี่ก๊อตเสียงแหบอยู่ดูเสียงพี่ก๊อตสิ